สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากับท่านตีกำลังเดินทางไปที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงด้อยโอกาสที่พระบาทนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีพิซซ่านะคะที่นำไปให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสระบุรีที่กำลังช่วยกันต่อสู้ต้านโควิดนะคะ ที่เราเริ่มบริจาคกันเนี่ยเป็นวันเกิดของฟินเอง แล้วก็เป็นวันที่มีการทำ new high คือผู้ติดเชื้อโควิดมากที่สุดเป็นประวัติการในประเทศไทยนะคะ ผู้ติดเชื้อต่อวัน ตอนแรกเราจะไปทำแค่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงด้อยโอกาส เราก็เลยเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่บุคลากรทางการแพทย์น่าจะเหนื่อยกันมาก เลยนำพิซซ่านะคะ ไปให้ที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะ ทั้งหมด 20 ถาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงด้อยโอกาสที่พระพุทธบาทนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไง กำลังเดินทางแล้วค่ะตีก็ไปด้วยนะคะ วันนี้ตีไปด้วยนะคะ แต่ว่าตีดูไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่เพราะว่าตีไม่ชอบใส่รองเท้า วันนี้ตีต้องใส่รองเท้าด้วยเพราะตีต้องลองนะ โอเคค่ะ ไปค่ะ สถานสงเคราะห์เด็กหญิงจังหวัดสระบุรีค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาขาดกันมากจริงๆ ขาดแคลน วันนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งขนมของใช้ของจำเป็นต่างๆนะคะสำหรับเด็กหญิงตั้งแต่เด็กเลยจนถึงอายุ 18 นะคะ เอามาช่วยกัน อาจจะอยู่ตรงนี้ไม่นาน แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ พอสมควรเหมือนกันค่ะ หนกกี่ขวบลูก 10เหมือนกัน จะเห็นได้ว่าเด็ก10 ขวบทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ตัวเท่านี้ วันนี้เราก็มีทั้งข้าวสารทั้งน้ำดื่ม 100 แพ็คนะคะข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นผ้าอนามัยนะคะ น้ำผลไม้ขนมของเด็กๆนะคะยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรแบบนี้นะคะสบู่นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วคิดดูว่าเด็ก 200 กว่าคนน่ะต้องใช้งบประมาณในการดูแลเยอะมากนะคะ ถ้า สถานการณ์โควิดยังคงยาวๆไปแบบนี้ แล้วทำให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือที่นี่น้อย เด็กๆก็น่าจะแย่กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพูดตรงๆว่าเด็กๆที่มาอยู่ที่นี่ ก็ได้รับผลกระทบมาจากหนึ่งคือบางคนอาจจะเป็นเด็กกำพร้า บางคนอาจจะเกิดปัญหาจากการที่พ่อแม่เขาเกิดความรุนแรงในครอบครัว หรือว่าพ่อแม่ติดคุก ซึ่งสถานสงเคราะห์แบบนี้มี 5 แห่งทั่วประเทศไทยค่ะ